โรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ห้วยจันทน์ ตั้งอยู่ตำบลห้วยจันทน์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 มีเนื้อที่ทั้งหมด 26 ไร่ 3 งาน 26 ตารางวา แบ่งการจัดการศึกษาออกเป็น 3 ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนายสุนทรทองสวัสดิ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวละอองามชวี ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ห้วยจันทน์ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 21 คน มีนักเรียนทั้งหมด 352 คน โรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ห้วยจันทน์ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการป้องกัน โรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ห้วยจันทน์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ประจำปีการศึกษา 2566 มีการแต่งตั้งคณะทำงานห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน ประกอบด้วย หัวหน้าห้อง รองหัวหน้าฝ่ายการเรียน รองหัวหน้าฝ่ายการงาน รองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน และรองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม ผลจากการดำเนินกิจกรรมพบว่า ทุกระดับชั้นได้ผลการประเมินระดับดีเด่น โดยทางโรงเรียนได้จัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ให้กับตัวแทนนักเรียนทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 โรงเรียนได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ และจัดทำประกาศโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเขตปลอดแอลกอฮอล์ ประจำปีการศึกษา 2566 มีการจัดสภาพแวดล้อม มีการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์บริเวณโรงเรียน มีการบูรณาการความรู้เรื่องบุหรี่และสุขภาพในรายวิชาต่างๆ มีการจัดกิจกรรมโครงงาน โรงเรียนปลอดบุหรี่แอลกอฮอล์และอบายมุข พร้อมทั้งกิจกรรมเดินรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ขยายผลการรณรงค์สู่ผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ตามโครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด ได้แก่ กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมการเรียนรู้ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายใน กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน กิจกรรมรณรงค์โครงการอย.น้อย กิจกรรมการฝึกปฐมพยาบาลเบื้องต้น 2. ด้านการค้นหา โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% ในทุกภาคเรียน มีการสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จัดทำบันทึกคัดกรองนักเรียนรายบุคคลในทุกภาคเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการสุ่มตรวจปัสสาวะ หาสารเสพติด ภาคเรียนละ1ครั้ง และรายงานสภาพการใช้สารเสพติดของนักเรียนต่อผู้บริหาร และหน่วยงานต้นสังกัดได้ทราบข้อมูลอย่างต่อเนื่องในทุกภาคเรียน 3. ด้านการรักษา โรงเรียนได้ประกาศนโยบายการบำบัดรักษา และการส่งต่อนักเรียน โดยได้แต่งตั้งครูทำหน้าที่ในการดำเนินกิจกรรม การบำบัดส่งต่อนักเรียนภายในโรงเรียน และส่งต่อไปยังหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ และกิจกรรม YC นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา เพื่อให้คำปรึกษากับนักเรียนในเรื่องต่างๆ 4. ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้จัดทำตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อเอาไว้แจ้งข้อมูล เบาะแสด้านยาเสพติด และเพื่อรับฟังความคิดเห็นในด้านต่างๆ โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน คลินิกเสมารักษ์ กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน บันทึกการร้องเรียน และรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ทราบ 5. ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีในทุกปี และมีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด ได้แก่ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานด้านยาเสพติด มีการบันทึกข้อตกลง MOU กับโรงเรียนเครือข่าย หน่วยงานภาครัฐ และเครือข่ายผู้ปกครอง นอกจากนี้ทางโรงเรียนมีการกำกับติดตาม ประเมินผลทุกระยะ โดยรายงานผลทุกเดือน และเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาดำเนินงาน ก็จัดทำสรุปรายงานผลภาคเรียนละ1ครั้ง ผลจากการดำเนินการตามมาตรการ 5 มาตรการ 16 ตัวบ่งชี้ ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากความร่วมมือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ห้วยจันทน์มีภูมิคุ้มกัน และสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลยาเสพติดทุกประเภท ตลอดจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและผู้ปกครอง และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดังนี้ 1. รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 2. รางวัลชนะเลิศฟุตบอลหญิง รุ่นอายุ 16 ปี การแข่งขันกีฬานักเรียนศรีสะเกษเขต4เกมครั้งที่ 2 3. รางวัลเชิดชูเกียรติ ครูหัวใจทองคำและครูดีเด่น ประเภทครูผู้สอน เนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราช 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 4. นายสุนทรทองสวัสดิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ห้วยจันทน์ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2560 5. โรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ห้วยจันทน์ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณเป็นหน่วยงานที่มีผลการประเมินอันดับ 3 ระดับคุณภาพ 2A ในการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566